สวยขยับได้ครับหนึ่งสองดี
ดูกล้องหน่อยนะคะกล้องนี้
เอากล้องนี้นะครับ โอเค
โอเคค่ะ
โอเคเมย์พร้อมละ วันนี้เราจะมาตอบทุกข้อสงสัยแบบเผ็ดๆ แซ่บๆ เรียวๆ ไม่มีอะไรให้ต้องค้างคาใจ เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ โอ้
ให้ตอบอันนี้เลยเหรอคะ
ไม่แรงไปใช่ไหม
มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้พรีมายาไม่กลัวโดนดราม่าหรอ
Nope สินค้าตัวนี้นะคะมันขายดีมาก รีวิวก็เพียบเต็มไปหมดเลย แล้วตัวเราเนี่ยใช้เองรู้สึกว่ามัน work มาก เหมือนกับว่าเครื่องดื่มตัวนี้มันมีอยู่จริงเหรอ กินคุมความหิวอ่ะ That's amazing.
เมย์ขอถามแทนคนดูนะ ว่าเอาคนหุ่นดีมาโฆษณาเนี่ย ไม่กลัวโดนดราม่าโฆษณาชวนเชื่อหรอ
เอา ก็มันเป็นกาแฟลดน้ำหนักครับให้เอาคนอ้วนมาเขาก็ไม่เชื่อกันสิครับ ก็จริงๆคนกินไม่ได้หุ่นแบบผมทุกคนนะผมเนี่ยเลือกที่จะกิน CalS ก่อนไปฟิตเนสมันทำให้แรงเพิ่มขึ้น energy เพิ่มขึ้นที่สำคัญก็คือช่วยระบบเผาผลาญด้วยก็ทำให้เรามีกล้ามเนื้อที่ชัดขึ้นนะครับ
อันนี้เมย์ขอถามพี่กระแตนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นการ comeback ในรอบหลายปีทำไมถึงเลือก comeback กับเมย์คะ
กระต่ายเชื่อว่าชีวิตคนเรานะคะ ต้องมีโอกาสที่สองเสมอค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณเมย์นะคะ ส่วนตัวของกระต่ายก็มีลูกสองคนนะคะหุ่นก็พังน้ำหนักขึ้นแบบ 20 กิโล 30 กิโลกระต่ายก็เชื่อว่าก็ต้องสวยต้องดูแลตัวเองขึ้นมา ก็ได้โอกาสที่ 2 ของกระต่ายในวันนี้แล้วค่ะ กระต่ายก็ให้ CalS นะคะ คอยดูแลกระแตค่ะ
ทั้ง 4 คนเนี้ยกินจริงแล้วก็ใช้จริงหรือเปล่า หรือว่าแค่โดนจ้างมาพูดคะ
คิดว่าผมจะกล้าเอาชื่อเสียงในวงการถึง 20 ปีเนี่ยมาเสี่ยงกับสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพไหม สินค้าทุกอย่างที่ผมรับเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเราก็ต้องทดลองใช้ก่อนด้วยตัวเอง เราก็รู้ว่าส่วนผสมมันผ่านอย.แล้วก็ดีจริงๆ Cal S เป็นกาแฟที่เราทานแล้วรู้สึกว่า เป็นกาแฟแท้ๆจริงๆนะครับ เพราะว่ามันหอมมันแล้วก็ได้รสชาติกาแฟแท้ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทานไปแล้วก็ได้ทั้งความอร่อยแล้วก็คุมหิวได้ด้วยทำไมคุณไม่ลองดูล่ะครับ
คุณเมย์ถามคำถามพวกเรามาเยอะแล้ว งั้นขอพวกเราถามแทนคนดูได้ไหมคะ เคลียร์จบทุกดราม่าจริงใช่ไหมคะ
โอ้โห
ถามนี้เลยเหรอ
ถ้าไม่จบเนี่ยก็คงไม่กล้าออกมาทำอะไรเยอะขนาดนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าจบทุกอย่างหมดแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะทำงานมาก เอาเป็นว่าใครที่อยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับดราม่าเก่าๆเนี่ยก็สามารถถามทีมงานนี้ได้เลยค่ะ
This one.
คุณขายของต้นทุนต่ำแล้วก็คุณภาพไม่ดีจริงไหมครับ
ก็อยู่ในตลาดออนไลน์มาก็เข้าปีที่ 7 แล้วนะคะ คือถ้าของมันไม่ดีจริงอ่ะเราอยู่ไม่ได้อ่ะ สิ่งสำคัญที่จะทำให้แบรนด์ออนไลน์ประสบความสำเร็จ คือการที่เราทำสินค้าที่มีคุณภาพที่ดี ความภูมิใจในการทำพรีมายา คือเรายืนอยู่กับสินค้าที่ดีแล้วก็มีคุณภาพมากๆ แล้ววันนี้ลูกค้าซื้อไปเขากลับมาชื่นชมกลับมาบอกต่อ เราถึงมาไกลได้ถึงวันนี้ ตอบชัดๆเคลียร์ๆเลยว่าปัญหานี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับพรีมายาแน่นอนค่ะ
น้องเมย์ครับ ขอถามแทนคนดูแล้วก็ในฐานะคนที่มีครอบครัวนะครับ ว่ากาแฟ Cal S เนี่ยปลอดภัยและดีจริงหรือเปล่าครับ
หลังคลอดลูกเสร็จเนี่ยน้องเมย์เนี่ยจะดื่มเองเลยไหมคะ
สินค้าทุกๆตัวที่ออกจากแบรนด์พรีมายานะคะ มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแล้วก็มีอย.ทุกตัวค่ะ คือก่อนที่เมย์จะท้องอ่ะเมย์ก็แบบดูแลตัวเองด้วยสินค้าของเมย์มาโดยตลอด แล้วยิ่งถ้าเมย์แบบได้คลอดน้องแล้วเป็นคุณแม่หลังคลอดใช่ไหมคะเมย์ก็คือฝากชีวิตไว้กับสินค้าของเมย์แน่นอน ก็เดี๋ยวถ้าเมย์คลอดแล้วเนี่ยเมย์ก็คงจะกลับมาดูแลตัวเองไม่ปล่อยให้พี่กระแตสวยคนเดียวหรอกค่ะ
1 2 3ไป เดี๋ยวมามองกล้องใช่
CalS นะคะเป็นอีกหนึ่งสินค้าลูกรักที่เมย์แบบมั่นใจแล้วก็อยากจะบอกต่อ